โยฮันบทที่ยี่สิบ ข้อสิบเก้า ถึงข้อยี่สิบสอง พร้อมคำอธิบาย โครงร่างวงเล็บสองเสด็จมาโดยพระวิญญาณนั้นเพื่อถูกระบายเข้าสู่ภายในผู้เชื่อ บทที่ยี่สิบ ข้อสิบเก้า ถึงข้อยี่สิบห้า
โยฮันบทที่ยี่สิบ ข้อสิบเก้า ค่ำคืนวันนั้น นังเล็บก็คือวันแรกของสัปดาห์ ขณะที่ประตูห้องซึ่งพวกสาวกอยู่ยังปิดอยู่ เพราะกลัวพวกยูดาห์นั้น พระเยซูก็เสด็จเข้ามายืนอยู่ท่ามกลางเขา ตรัสว่า ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสันติสุขเถิด
โยฮันบทที่ยี่สิบ ข้อสิบเก้า คำอธิบายหนึ่ง การประชุมของเหล่าสาวกในที่นี้ถือได้ว่าเป็นการประชุมกันครั้งแรกของคริสตจักรก่อนวันเพนเทคอสต์ การประชุมนี้ได้เกิดขึ้นตามเฮบรายบทที่สอง ข้อสิบ ถึงข้อสิบสอง ซึ่งเป็นการสำเร็จบทเพลงสรรเสริญบทที่ยี่สิบสอง ข้อยี่สิบสอง นั่นเอง เพื่อให้พระบุตรได้ประกาศพระนามของพระบิดาต่อพี่น้องทั้งหลายของพระองค์ และร้องเพลงสรรเสริญพระบิดาในคริสตจักรซึ่งประกอบไปด้วยพี่น้องทั้งหลายของพระองค์ โยฮันบทที่ยี่สิบ ข้อสิบเก้า คำอธิบายสอง ถึงแม้ประตูปิดสนิท องค์พระผู้เป็นเจ้ายังเสด็จเข้าไปในห้องที่สาวกอยู่ด้วยพระวรกายที่เป็นขึ้นของพระองค์ ในวงเล็บลูกาบทที่ยี่สิบสี่ ข้อสามสิบเจ็ด ถึงข้อสี่สิบ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้า ข้อสี่สิบสี่ พระองค์จะสามารถเข้าไปได้อย่างไรกัน ในเมื่อทรงมีทั้งเนื้อและกระดูกสมองที่มีขีดจำกัดของเรานั้นไม่อาจจะเข้าใจได้เลย แต่เป็นความจริงที่ได้เกิดขึ้น เราต้องต้อนรับสิ่งนี้ตามการเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์ นี่เป็นการสำเร็จคำสัญญาของพระองค์ ในบทที่สิบหก ข้อสิบหก ข้อสิบเก้า ข้อยี่สิบสอง ด้วย โยฮันบทที่ยี่สิบ ข้อยี่สิบ ครั้นพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์จึงชี้ให้เขาดูพระหัตถ์และสีข้างของพระองค์ เมื่อเหล่าสาวกเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว จึงมีความชื่นชมยินดี โยฮันบทที่ยี่สิบ ข้อยี่สิบ คำอธิบายหนึ่ง นี่เป็นการสำเร็จคำสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในบทที่สิบหก ข้อยี่สิบสอง บัดนี้พวกเขามีความชื่นชมยินดี เพราะว่าได้เห็นบุตรที่เกิดใหม่นั้น ในบทที่สิบหก ข้อยี่สิบเอ็ด ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เป็นขึ้น ได้บังเกิดเป็นพระบุตรของพระเจ้าในการเป็นขึ้นของพระองค์ ในเล็บกิจการบทที่สิบสาม ข้อสามสิบสาม องค์พระผู้เป็นเจ้าได้สำเร็จคำสัญญานี้แล้วเสด็จกลับมาหาเหล่าสาวกของพระองค์ และได้นำพระพรห้าประการมาให้แก่พวกเขา คือ หนึ่ง การสถิตอยู่ของพระองค์ สอง สันติสุขของพระองค์ สาม การทรงใช้ออกไปของพระองค์ และการมอบหมายของพระองค์ ในเล็บข้อยี่สิบเอ็ด สี่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ในเล็บข้อยี่สิบสอง ห้า อำนาจของพระองค์ที่ทำให้พวกเขาเป็นตัวแทนของพระองค์ได้ ในเล็บข้อยี่สิบสามโยฮันบทที่ยี่สิบ ข้อยี่สิบเอ็ด พระเยซูตรัสแก่พวกเขาอีกว่า ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสันติสุขเถิด พระบิดาทรงใช้เรามาอย่างไร เราก็ใช้ท่านทั้งหลายไปอย่างนั้น โยฮันบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบเอ็ดคำอธิบายหนึ่งอธิบายคำว่าทรงใช้เรามา ดูบทที่หนึ่งข้อหกคำอธิบายหนึ่ง โยฮันบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบเอ็ดคำอธิบายสอง อธิบายคำว่าใช้ท่านทั้งหลายไป องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้สาวกไปโดยมีพระองค์เองเป็นชีวิตและทุกสิ่งของเขาทั้งหลายในเล็บบทที่สิบเจ็ดข้อสิบแปดคำอธิบายหนึ่ง
ดู
นี่ก็คือสาเหตุที่พระองค์ทรงระบายพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าสู่ภายในพวกเขา หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสว่าเราก็ใช้ท่านทั้งหลายไปอย่างนั้น โดยการระบายลมปราณเช่นนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระวิญญาณผู้นี้ก็ได้เข้าสู่ภายในของสาวกและอยู่ภายในของเขาทั้งหลายตลอดไป ในเล็บบทที่สิบสี่ข้อสิบหกถึงข้อสิบเจ็ด เพราะเหตุนี้ไม่ว่าสาวกจะถูกใช้ไปที่ไหน พระองค์ก็จะสถิตอยู่กับพวกเขาตลอดเวลา เพราะพระองค์กับเขาทั้งหลายเป็นหนึ่ง โยฮันบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสอง พระองค์ตรัสเช่นนั้นแล้วทรงระบายลมปราณเข้าสู่เขาทั้งหลาย และตรัสว่าท่านทั้งหลายจงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด โยฮันบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสองคำอธิบายหนึ่ง อธิบายคำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่ก็คือพระวิญญาณนั้นที่เราเฝ้าหวังรอคอยในบทที่เจ็ดข้อสามสิบเก้า และก็คือพระวิญญาณนั้นที่ได้สัญญาไว้ในบทที่สิบสี่ข้อสิบหกถึงข้อสิบเจ็ด ข้อยี่สิบหก บทที่สิบห้าข้อยี่สิบหก และบทที่สิบหกข้อเจ็ดถึงข้อแปด ข้อสิบสามด้วย ดังนั้นการที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ระบายพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าสู่ภายในเหล่าสาวก ก็เป็นการสำเร็จคำสัญญาที่เกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ช่วยนั่นเอง การสำเร็จนี้ต่างกับกิจการบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสี่ ซึ่งเป็นการสำเร็จคำสัญญาของพระบิดา ซึ่งอยู่ในลูกาบทที่ยี่สิบสี่ข้อสี่สิบเก้า ในเล็บดูบทที่สิบสี่ข้อสิบเจ็ดคำอธิบายหนึ่ง ในหนังสือกิจการพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เสด็จมาเหนือเหล่าสาวก ประดุจพายุกล้า เป็นฤทธิเดชเพื่อการงานของพวกสาวก ในเล็บกิจการบทที่หนึ่งข้อแปด ส่วนในที่นี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ระบายเข้าสู่ภายในสาวก เหมือนลมปราณเพื่อเป็นชีวิต โดยการที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ระบายพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าสู่ภายในของสาวก พระองค์ก็ได้แจกจ่ายตัวของพระองค์เองเข้าสู่ภายในเขา เป็นชีวิตและทุกสิ่ง ด้วยเหตุนี้ทุกสิ่งที่พระองค์กล่าวไว้ในบทที่สิบสี่ถึงสิบหกก็ได้สำเร็จแล้ว
การที่เมล็ดข้าวสาลีตกลงในดินแล้วตายเสีย และงอกขึ้นจากดิน ได้ทำให้เมล็ดเม็ดหนึ่ง เปลี่ยนไปเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งทั้งใหม่และมีชีวิตได้อย่างไร ทำนองเดียวกันการตายและการเป็นขึ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ทำให้พระองค์ได้เปลี่ยนรูปลักษณะจากเนื้อหนังไปเป็นพระวิญญาณนั้นได้เช่นเดียวกัน พระองค์ผู้เป็นอาดามคนสุดท้ายที่อยู่ในเนื้อหนังนี้ได้ผ่านขั้นตอนของการตายและการเป็นขึ้น จึงได้กลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ในวงเล็บหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสี่สิบห้า พระองค์เป็นการแปรสภาพอันเป็นรูปธรรมของพระบิดาฉันใด พระวิญญาณนั้นก็เป็นการแปรสภาพเป็นจริง และความเที่ยงแท้ของพระองค์ด้วยฉันนั้น พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณนั้นจึงสามารถระบายพระองค์เองเข้าสู่ภายในสาวก พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณนั้นจึงสามารถให้ผู้เชื่อของพระองค์ต้อนรับเข้าสู่ภายใน และหลั่งไหลออกมาจากภายในของพวกเขา ดุจแม่น้ำที่มีชีวิต ในเล็บบทที่เจ็ดข้อสามสิบแปดถึงข้อสามสิบเก้า พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณนั้นจึงสามารถกลับมาหาสาวก ทั้งยังเข้าสู่ภายในเขาเป็นองค์ผู้ช่วย และเริ่มต้นอาศัยอยู่ภายในเขา โดยผ่านการตายและการเป็นขึ้น ในเล็บบทที่สิบสี่ข้อสิบหกถึงข้อสิบเจ็ด พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณนั้น พระองค์จึงสามารถเป็นอยู่ภายในเหล่าสาวกได้ และให้สาวกสามารถเป็นอยู่โดยพระองค์ และเป็นอยู่ร่วมกับพระองค์ได้ ในเล็บบทที่สิบสี่ข้อสิบเก้า พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณนั้นจึงสามารถอาศัยอยู่ภายในเหล่าสาวก และเหล่าสาวกก็สามารถอาศัยอยู่ภายในพระองค์ ในเล็บบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบ บทที่สิบห้าข้อสี่ถึงข้อห้า พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณนั้นจึงสามารถเสด็จมาหาผู้ที่พระองค์ทรงรัก พร้อมกับพระบิดาเพื่อจัดแจงที่อาศัยกับเขา ในวงเล็บบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบสาม พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณนั้นจึงสามารถทำให้ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นและทรงมีถูกแปรสภาพเป็นจริงอย่างครบถ้วนโดยเหล่าสาวก ในวงเล็บบทที่สิบหกข้อสิบสามถึงข้อสิบหก พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณนั้นจึงสามารถร่วมชุมนุมกับพี่น้องทั้งหลายของพระองค์ ในวงเล็บคริสตจักรเพื่อประกาศพระนามของพระบิดาแก่เขา และร้องเพลงสรรเสริญพระบิดาในท่ามกลางพวกเขา ในวงเล็บเฮบรายบทที่สองข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบสอง พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณนั้นจึงสามารถใช้เขาไปเพื่อการมอบหมายของพระองค์โดยมีพระองค์เป็นชีวิตและทุกสิ่งของเขา เช่นเดียวกับที่พระบิดาทรงใช้พระองค์มา ในวงเล็บข้อยี่สิบเอ็ด ดังนั้นสาวกจึงมีคุณสมบัติพอที่จะเป็นตัวแทนของพระองค์ โดยมีอำนาจของพระองค์ที่อยู่ในการสามัคคีธรรมแห่งพระกายของพระองค์ ในวงเล็บข้อยี่สิบสาม เพื่อปฏิบัติการในการงานของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระคำและพระคำนี้ก็คือพระเจ้าที่นิรันดร์ในวงเล็บบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง เพื่อการสำเร็จพระประสงค์นิรันดร์ของพระเจ้าพระองค์ทรงใช้สองขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือการกลายเป็นเนื้อหนังเพื่อมาเป็นมนุษย์ที่อยู่ในเนื้อหนังในวงเล็บบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ เป็นพระเมษโปดกของพระเจ้าที่ได้สำเร็จการไถ่เพื่อมนุษย์ ในวงเล็บบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเก้า มาสำแดงพระเจ้าให้มนุษย์ได้เห็น ในวงเล็บบทที่หนึ่งข้อสิบแปด และสำแดงพระบิดาให้ผู้เชื่อได้เห็น ในวงเล็บบทที่สิบสี่ข้อเก้าถึงข้อสิบเอ็ด ขั้นตอนที่สองคือการตายและการเป็นขึ้น เพื่อที่จะแปรสภาพกลายเป็นพระวิญญาณนั้น เพื่อทำให้พระองค์สามารถแจกจ่ายตัวของพระองค์เอง เข้าสู่ภายในผู้เชื่อเป็นชีวิตและทุกสิ่งของเขา และเพื่อทำให้พระองค์สามารถก่อกำเนิดบุตรทั้งหลายของพระเจ้า ซึ่งก็คือพี่น้องมากมายของพระองค์ เพื่อการก่อสร้างพระกายของพระองค์ คือคริสตจักรอันเป็นที่ประทับของพระเจ้า และสำแดงพระเจ้าตรีกภาพจวบนิรันดร์ ดังนั้นเมื่อเดิมนั้นพระองค์ทรงเป็นพระคำที่นิรันดร์ ต่อมาโดยการที่พระองค์กลายเป็นเนื้อหนัง พระองค์ก็ได้มาสำเร็จการไถ่ของพระเจ้า และโดยการตายกับการเป็นขึ้นของพระองค์ ได้กลายเป็นพระวิญญาณนั้น เพื่อกลายเป็นทุกสิ่งและกระทำสำเร็จทุกสิ่งเพื่อสำเร็จการก่อสร้างของพระเจ้า กิตติคุณโยฮันได้เป็นพยานว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็น หนึ่ง พระเจ้า ในวงเล็บบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสอง บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดถึงข้อสิบแปด บทที่สิบข้อสามสิบถึงข้อสามสิบสาม บทที่สิบสี่ข้อเก้าถึงข้อสิบเอ็ด บทที่ยี่สิบข้อยี่สิบแปด สอง ชีวิต ในวงเล็บบทที่หนึ่งข้อสี่ บทที่สิบข้อสิบ บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้า บทที่สิบสี่ข้อหก และ สาม การเป็นขึ้น ในวงเล็บบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้า บทที่หนึ่งถึงบทที่สิบเจ็ดพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่ในท่ามกลางมนุษย์ มนุษย์ได้ถูกเปรียบเทียบกับพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าองค์นี้ บทที่สิบแปดถึงบทที่สิบเก้าได้พิสูจน์ว่าพระองค์ทรงเป็นชีวิตที่อยู่ในสภาพแวดล้อมแห่งความตาย ความตายหรือสภาพแวดล้อมแห่งความตายนี้ได้ถูกเปรียบเทียบกับพระองค์ผู้เป็นชีวิตนี้ บทที่ยี่สิบถึงบทที่ยี่สิบเอ็ดได้พิสูจน์ว่าพระองค์ทรงเป็นการเป็นขึ้นในท่ามกลางสิ่งทรงสร้างเก่า คือในชีวิตธรรมชาติ สิ่งทรงสร้างเก่ากับชีวิตธรรมชาตินี้ได้ถูกเปรียบเทียบกับพระองค์ผู้เป็นการเป็นขึ้น ความเที่ยงแท้ของการเป็นขึ้นก็คือพระวิญญาณนั้น การเป็นขึ้นนี้สามารถถูกแปรสภาพเป็นจริงได้ในพระวิญญาณนั้นเท่านั้น ดังนั้นในที่สุดพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณนั้นในการเป็นขึ้น พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าในท่ามกลางมนุษย์ ในวงเล็บบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบเจ็ด พระองค์ทรงเป็นชีวิตในท่ามกลางความตาย ในวงเล็บบทที่สิบแปดถึงบทที่สิบเก้า และพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณนั้นในการเป็นขึ้น ในวงเล็บบทที่ยี่สิบถึงบทที่ยี่สิบเอ็ด